ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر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 . أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله علي ذات عظيم الصفات سمي السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جلي البرهان فخيم الاسم غزير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء أميم الإحسان شديد العقاب سريع الحساب أليم العذاب عزيز السلطان.
نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأحمر والأسود المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر وصلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون فإن الله تبارك وتعالى قال في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ครับพี่น้องผู้เป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันดับแรกนะครับ ขอให้ตัวผมและก็พี่น้องทั้งหลายเนี่ยมีความตักวา มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาผู้เป็นเจ้า ทั้งนี้เพราะความยำเกรงต่ออัลลอฮฺนั้นเป็นรากฐานของความดีงามทั้งโลกนี้และโลกหน้า พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลาในหลายๆสิ่งที่อิสลามได้สอนเรา เป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนคนอื่น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดำรัสในอัลกุรอานเอาไว้ในอายะห์หนึ่งบอกว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานู ฮัลอะดุลลุกุมอะลาติจาระตินตุนจีกุมมินอาซาบินอะลีม บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเอาไหม เอาไหมเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาถามนะ ไม่ใช่มนุษย์ถาม นะครับและการถามนี้เพื่อให้เกิดความอยาก นะไม่ใช่คนรวยไม่ใช่กษัตริย์ไม่ใช่ใครใครเป็นคนถามเราอัลลอฮฺตะอาลาเป็นเจ้าของจักรวาลเป็นเจ้าของโลกดุนยาอาคิเราะห์เป็นเจ้าของสวรรค์เป็นเจ้าของนรก เป็นเจ้าของความรวยทั้งหมดอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าฮัลอะดุลลุกุมอะลาติจาเราะห์เอาไหม จะชี้แนะให้เห็นถึงการค้าอันหนึ่ง ติจาเราะห์เนี่ยคือการค้า แล้วกำไรของการค้าอันนี้เนี่ยไม่ใช่กำไรเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าว่าเมื่อคนคนหนึ่งได้ลงทุนในการค้าไปแล้วอัลลอฮ์บอกว่าตุนจีกุมมินอาซาบินอะลีมการค้านี้จะทำให้พวกท่านพ้นจากการลงโทษอันเจ็บปวด ก็คือพ้นจากนรกของอัลลอฮ์คนคนหนึ่งไม่ได้เข้านรกของอัลลอฮ์เนี่ยมันจะโดยปริยายเข้าสวรรค์ นะเข้าสวรรค์แน่นอนแต่ถ้าหากอัลลอฮ์บอกว่าทำให้เจ้าจะเข้าสวรรค์เนี่ยคือบางทีอาจจะเข้าสวรรค์หลังจากลงนรกแต่ถ้าหากว่าอัลลอฮ์บอกว่าไม่ต้องลงนรกเลยเนี่ยเพราะนั้นอาคิเราะห์มันมีแค่สองเท่านั้นไม่ไปสวรรค์ก็นรกถ้าอัลลอฮ์บอกว่าไม่ลงนรกแน่นอนคนนี้ไปสวรรค์ เพราะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ของสำนวนแบบนี้เนี่ยหมายความว่ายังไงติจาเราะห์หรือการค้านี้เนี่ยจะนำทุกคนไปสู่สวรรค์ซึ่งทุกคนสามารถที่จะทำได้ พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอายะถัดมาอัลลอฮ์บอกว่าให้อีหม่านต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เป็นประการแรก สิ่งที่ต้องการที่จะให้เราได้ มาฉุกคิดกันก็คือว่าการอีหม่านต่ออัลลอฮ์ก็คือเราอยู่ในอิสลามนั่นเอง และเราก็ปฏิบัติอามัลอีหม่านอย่างเดียวแน่นอนว่าไม่พอมันต้องมีอามัลมีการละหมาดมีการถือศีลอดและก็ฮักของลูกหลานอาดัมฮักของอัลลอฮ์เยอะแยะ อัลลอฮ์ตะอาลาเรียกการปฏิบัติเหล่านี้ว่าติจาเราะห์คือการค้าขาย ทีนี้ทุกคนเนี่ยเข้าใจ อย่างถ่องแท้ว่าการค้า ต้องมีลงทุน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะได้กำไรกลับมา ประเด็นตรงนี้เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาเปรียบเทียบ ว่าการปฏิเราเนี่ยอีหม่านต่ออัลลอฮ์การที่เราปฏิบัติศาสนาการที่เราเชื่อฟังในคำสั่งของอัลลอฮ์ตะอาลาคือการลงทุนด้วยร่างกายของเรา มันมีอิบาดะห์มาลียะห์และก็อิบาดะห์บาดานียะห์การอิบาดะห์ด้วยกับทรัพย์สินการจ่ายซะกาตการไปทำฮัจญ์เนี่ยต้องใช้ทรัพย์สิน แล้วการอิบาดะห์ที่ใช้ร่างกายการถือศีลอดการละหมาดและก็อื่นๆอีกมากมาย นะครับทั้งหมดนี่คือการลงทุน ในการลงทุนเนี่ย ถ้าเราเรียกว่าติจาเราะห์แสดงว่าต้องได้กำไรคืนมา แล้วในเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่แนะนำเองอัลลอฮ์แนะนำและอัลลอฮฺตะอาลาสัญญาเองนี่เป็นคำสัญญาและสัญญาของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยไม่มีใครมาขวางได้และเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและกำไรของมันเนี่ยเกินจินตนาการของมนุษย์ มนุษย์จินตนาการไปไม่ถึงเพราะความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างโลกสร้างจักรวาลเนี่ยเรายังไปไม่ถึงเลย พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลา เพราะนั้น สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ต้องการให้เราเข้าใจว่า เวลาที่อัลลอฮ์บอกให้เราลงทุน เราต้องเสียอะไรบางอย่าง เราต้องยอมสละอะไรบางอย่างเราเราเนี่ยต้องยอม นะในสิ่งที่เราอยากแต่เรายอมทิ้งเราฝืนกับอารมณ์ของเราเรากำลังเสีย เรากำลังสละ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยนั่นคือกำไรเพราะนั่นคือติจาเราะห์นั่นคือการค้าขายโลกดุนยาเนี่ย เวลาเขาบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยง นั่นของดุนยาแต่ถ้าลงทุนกับอัลลอฮ์ทุกแต่ถ้าถูกทำถูกตามเงื่อนไขความเสี่ยงไม่มีมันได้แน่นอน ความเสี่ยงนี้ไม่มีสำหรับการลงทุนในเรื่องของศาสนา พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ตะอาลา มีหลายหะดีษนะครับที่บ่งชี้ ว่าเมื่อคนคนหนึ่งเนี่ยเขาสละ คนคนหนึ่งเขาเสีย คือเสียนี่คือดูจางดูตามตาของเราดูตามภายนอกของเรา แต่ความเป็นจริงแล้วนั่นคือกำไรที่จะได้มามหาศาล อิสลามสอนเอาไว้แบบนั้นและได้อย่างแน่นอนด้วยและไม่ใช่ได้ในเฉพาะอาคิเราะห์ดุนยาเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ เรามาดูหะดีษหนึ่งนะครับการที่เสียเนี่ยมีสองแบบเสียแบบที่ว่าเราเนี่ยนะ ถูกบังคับให้เสียอีกอันหนึ่งก็คือว่าเสียแบบด้วยความสมัครใจ ทั้งสองอย่างเนี่ยอัลลอฮฺตาลาให้ผลตอบแทนหมดทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ เรามาดูหะดีษหนึ่งซึ่งบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและก็มุสลิมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอาญะบันลิอัมริลมุมิน อินนะอัมเราะฮุคุลละฮูละฮูค็อยรุวะลัยซะซาลิกะลิอาฮัดินอิลลาลิลมุมินนบีบอกว่า คนมุมินเนี่ยนะภารกิจของเขานั้นแปลกมาก ภารกิจของคนมุมินคนมุมินนะแปลกมากเหลือเกิน นะเพราะว่าทุกภารกิจของเขาไอ้คำว่าอินนะอัมรอฮุกุลละฮูภารกิจทุกอย่างของคนมุมินเนี่ยนะ เป็นความดีสำหรับเขาไอ้คำว่าทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ตัวหะดีษจะอธิบายเองว่าทั้งในเรื่องดีเรื่องไม่ดีทั้งในเรื่องบวกหรือเรื่องลบ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาสบายใจหรือทำให้เขานั้นตกทุกข์และมีความกังวลดีหมดเลย และนบีบอกว่า สิ่งเนี้ยจะไม่เกิดขึ้นกับใครนอกจากคนมุมินเท่านั้น หมายความว่าทุกภารกิจเป็นความดีกับเขานี่คือคนอีหม่าน จะเกิดแบบนี้อะไรคืออีหม่านก่อน และนบีก็อธิบายนะครับบอกว่าอินอัซาบัตฮุซัรรอชะกะรอฟะกานะค็อยรันละฮู คนอีหม่าน เวลาที่ความสะดวกความสบายความกว้างขวางมาประสบกับเขาเขาชะกัรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ มันก็เป็นความดีเพราะยิ่งขอบคุณอัลลอฮ์ยิ่งพอใจอัลลอฮ์ยิ่งเพิ่มให้ในโลกดุนยานี้ อันนี้ในด้านบวกนะ ในด้านลบล่ะอินอัซาบัตฮุดรอ ซอบะรอฟะกานะค็อยรันละฮูเมื่อความเดือดร้อนจะเดือดร้อนในเรื่องทรัพย์สินเรื่องในเรื่องร่างกายในเรื่องของครอบครัวอะไรก็ตามแต่ความเดือดร้อนประสบกับคนอีหม่านนี่คือเสีย เสียเนี่ยถูกบังคับเพราะเป็นกำหนดเป็นกฎอกอดัรของอัลลอฮฺตาลาจริงๆอัลลอฮฺไม่ต้องให้ผลบุญก็ได้เวลาที่อัลลอฮฺตาลาให้คนหนึ่งสูญเสีย เพราะเป็นกำหนดของอัลลอฮฺตาลาแต่ด้วยความกรุณาปราณีของพระองค์เนี่ยอินอัซาบัตฮุตรอซอบะรอคนอีหม่านเนี่ยอดทน ไม่บ่นไม่ตีโพยตีพายไม่มีการพูดน้อยใจบอกว่าฉันละหมาดห้าเวลาฉันก็เป็นมุสลิมคนหนึ่งทำไมอัลลอฮ์ทดสอบฉันขนาดนี้ไม่เคยพูดเพราะเขารู้ว่านี่คือการกำหนดของอัลลอฮ์นี่คือคนอีหม่าน ฟะกานะค็อยรันละฮูกลายเป็นความดีกับเขาเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ตาลาสิ่งที่ต้องการที่จะ close up ตรงนี้ก็คือประโยคช่วงหลังเนี่ย คือไอ้เรื่องเวลาได้เนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วหลายคนอัลฮัมดุลิลละแต่เวลาที่สูญเสีย สูญเสียโดนบังคับนะทรัพย์สินสูญเสียจะเป็นรถจะเป็นบ้านหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายสูญเสีย หรือว่าตัวของเขาเองเป็นโรคนู่นนี่นั่นอันนี้คือความสูญเสียหมด ถูกบังคับให้เสียแต่เมื่อคนคนหนึ่งเนี่ยนะคิดว่านี่คือการกำหนดของอัลลอฮ์และทุกอย่างเป็นการกำหนดที่อัลลอฮ์กำหนดมาก่อนที่เราจะเกิดมาแล้วและทุกอย่างเป็นความดีแก่ตนเองไม่บ่นไม่น้อยใจด้วยความอดทน สิ่งที่จะตามมาพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ตาลาในหะดีษอื่นเนี่ยนะครับหนึ่ง อิบาดะห์ที่เขาเคยปฏิบัติก่อนหน้าเวลาที่เขาป่วยคนหนึ่งป่วย อิบาดะห์ก่อนหน้านะเขาเคยทำเยอะขนาดไหนช่วงที่ป่วยไม่สามารถทำได้เนี่ยอัลลอฮ์จะให้ความดีของเขายังคงไหลรินไปเรื่อยๆเหมือนกับอิบาดะห์ที่เขานั้นเคยทำก่อนหน้าช่วงป่วยเนี่ยนอนอยู่กับที่ตลอด วันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งจะเท่าไหร่ก็ตามแต่แต่ผลบุญจะถูกบันทึกให้แก่เขาตลอดเวลาเลยถ้าหากว่าในช่วงสุขภาพดีเนี่ยถือศีลอดสุนัตตลอดวันจันทร์วันพฤหัสพอเวลาเขาป่วยอัลลอฮ์ก็ให้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าหากว่าตอนที่สุขภาพดีเนี่ยมาละหมาดที่มัสยิดตลอดเวลายี่สิบเจ็ดเท่าจะบันทึกโดยที่เขานอนป่วยอยู่นั่นเอง อันนี้หนึ่งแต่ไม่ใช่แค่นี้นะ สอง อัลลอฮ์ตาลาจะทำให้การป่วยของเขานั้นเป็นสื่อในการอภัยบาปนบีได้บอกในหะดีษหนึ่งบอกว่าถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยป่วยหนักนะหนักมากเนี่ยการป่วยนั้นจะเป็นการลบบาปที่ผ่านมาของเขาจนกระทั่งบางทีเนี่ยบางคนหายป่วยนะสมมุติถ้าหากหายป่วยอัลลอฮ์ให้เขาหายในสภาพที่บริสุทธิ์เลย อ่าแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แค่นั้น เมื่อถ้าหากสมมุติถ้าหากว่าคนหนึ่งหายป่วย บางคนเนี่ยป่วยเรื้อรังอัลลอฮ์ก็อภัยบาปไปเรื่อยๆถ้าบาปหมดแล้วเนี่ยไม่มีบาปจะอภัยอัลลอฮ์จะเพิ่มตำแหน่งให้แก่เขาสูงขึ้นสูงขึ้นป่วยนานมากเท่าไหร่นะครับอัลลอฮ์จะยิ่งยกตำแหน่งของเขามากขึ้นเท่านั้น และผลบุญของเขาก็จะยารีหรือว่าไหลรินไปเรื่อยๆและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยสมมุติถ้าหากเขาหายป่วย อัลลอฮ์ตาลาจะเปลี่ยนเลือดเนื้อ เส้นเอ็นที่ดีกว่าเดิมให้แก่คนป่วยคนนั้น นี่คืออะไรคือสิ่งที่คนคนหนึ่งได้ พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยหะดีษหนึ่ง นะครับ การป่วยเนี่ยการสูญเสียแบบนี้เป็นการกำหนดของอัลลอฮ์มันมีอีกหะดีษหนึ่งซึ่งรายงานโดยอิหม่ามอะห์มัด นะในมุสหนังสือมุสนัดของท่านเป็นหนังสือหะดีษของอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัล ท่านได้บันทึกหะดีษหนึ่งเอาไว้นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามาตะรกะอับดุลลิลลาฮิอัมรันลายะตรุกุฮุอิลลาลิลลาห์อิลลาอาวะบะฮุลลอฮุมินมาฮุวะค็อยรุลละฮูมินฮุฟีดีนิฮิวะดุนยาฮุ ใจความของหะดีษเนี่ยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า บ่าวคนใดก็ตามแต่ ที่เขาทิ้งสิ่งหนึ่งเพื่ออัลลอฮ์ ทิ้งสิ่งหนึ่งเนี่ยเงินที่ไม่ฮาลาลเงินที่ชุบฮัตงานที่มันชุบฮัต หรือว่างานที่ฮาราม หรือว่าอะไรก็ตามแต่ เขาทิ้งสิ่งนี้เนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ตาลาหมายความว่าไงสิ่งนี้มันจะต้องเป็นสิ่งที่ว่าขัดกับคำสั่งของอัลลอฮ์ไม่ทิ้งดูแล้วได้เงินเยอะ งานเนี้ยทำแล้วได้เงินเยอะถ้าหากว่าออเดอร์นี้รับแล้วได้เงินเยอะแต่ มันนำไปสู่การฝ่าฝืนของอัลลอฮ์ตาลา สติปัญญาของมนุษย์เนี่ยดูแล้วเสียครับ มันคือความขาดทุนถ้าคิดตามสติปัญญาและความรู้ของเรา นะแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตามแต่ที่ละทิ้งสิ่งหนึ่งเพื่ออัลลอฮ์ตาลา แล้วหะดีษบอกว่าเขาทิ้งเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ตาลาเท่านั้นไม่มีเจตนาอันอื่นเพื่ออัลลอฮ์แต่เพียงอย่างเดียว ตอนแรกเนี่ยสายตาเขาจะมองว่ามันคือความขาดทุนมันคือการสูญเสียโอกาส แต่หลังจากนั้น อัลลอฮ์จะอิลลาอาวะบะฮุลลอฮุมินอัลลอฮ์จะทดแทนให้แก่เขา แทนสิ่งที่เขายอมทิ้งไปเพื่ออัลลอฮ์ มาฮุวะค็อยรุลละฮูมินสิ่งซึ่งดีกว่าที่เขาทิ้งไป อัลลอฮ์จะทดแทนให้ ฟีดุนยาฮุวะอาคิเราะติฮิดีกว่าทั้งดุนยานี้และโลกหน้าอาคิเราะห์เช่นเดียวกัน ตัวอย่างนี้ผมเคยเจอมาสองสามตัวอย่างเล่าตัวอย่างเดียวก็พอคนที่ยอมทิ้ง นะครับยอมทิ้งบางอย่างเพื่ออัลลอฮ์ตาลาอัลลอฮ์ให้ทดแทนแต่การทดแทนของอัลลอฮ์เนี่ยเราต้องสังเกต คนเราเนี่ยบางทีเนี่ยนะ เป็นพี่น้องกัน นะครับแล้วก็ขัดแย้งกันเรื่องอะไรมรดก ตกลงกันไม่ได้ นะถ้าไม่มีอีมานเนี่ยอย่างบางที่เนี่ยหลายปีมาแล้วยิงกันตายมุสลิมยิงกันตายเพราะอะไรเพราะเงินทองของนอกกายแต่ความสายใยความเป็นพี่น้องยอมสละยอมตัดยอมทำลาย เพราะเห็นเงินดีกว่าความเป็นเครือญาติ นะพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตาลา ครอบครัวหนึ่งมีพี่น้องอยู่หลายคนคนสมัยก่อนเขาก็มีหลายคนกันแหละเจ็ดแปดคนอย่างเงี้ย มรดกเนี่ยมันมีอยู่ส่วนหนึ่ง ที่มีความขัดแย้งกัน นะครับปรากฏว่าไม่สามารถตกลงกันได้เพราะมันมันแบ่งกันไม่ลง น้องคนสุดท้อง นะครับน้องคนสุดท้องบอกว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวเอาจากส่วนของผมเนี่ยนะแบ่งไปให้หมดเลยตัวคนสุดท้องเนี่ยนะแทนที่จะได้สองแสนยอมสละสองแสนซึ่งมันไม่ใช่ง่ายถ้าคิดตามสติปัญญาของเราแล้วเนี่ยยังไงฉันก็ไม่ยอมเสียคนปัจจุบันบางทีเนี่ยนะเป็นพี่น้องกันนะครับที่ดินแค่คืบเดียวถ้าหากว่าเกินขึ้นมาเนี่ยนะ ทะเลาะกันตาย เพราะเราคิดตอนนี้นะเงินต้องมาก่อนทรัพย์สินต้องมาก่อนความเป็นญาติต่อให้เป็นญาติเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่ก็เอาทรัพย์สินของฉันไม่ได้ เพราะตอนนี้เราเห็นดุนยามากกว่าอาคิเราะห์ บ้านของเราในขณะนี้เนี่ยสำคัญกว่าสวรรค์อีก ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย คนคนนี้เนี่ยพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลายอมสละสองแสนบอกว่าไปแต่งกันเลยไป ตัวเองไม่ได้อะไรดูตอนนั้นเนี่ยนะพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาน้องคนนั้นเนี่ยนะคนสุดท้องขาดทุนครับแล้วก็เสียครับเสีย แต่ อัลลอฮ์สัญญาเอาไว้ในหะดีษบนลิ้นของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครที่ยอมทิ้งเพื่ออัลลอฮ์เขาทิ้งเพื่อให้พี่น้องรักกัน เขายอมทิ้งส่วนที่ตนเองมีสิทธิ์จะได้เพื่อให้พี่น้องรักกันอัลลอฮ์ทดแทนให้แก่เขาเนี่ยตั้งแต่ในดุนยานี้ พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ตะอาลาคนนั้นผมรู้จักดีปัจจุบันเนี่ยนะรวยที่สุดในบรรดาพี่น้องทั้งหมดนั่นแล้วพี่น้องทุกคนต้องมาพึ่งพาไอ้น้องสุดท้องคนนี้ ในเรื่องเงินทองนะ คือของอย่างนี้เนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้ทำให้เห็นแบบชัดเจนแต่เราจะต้องสังเกตว่าบางครั้งเนี่ย ผลลัพธ์บางอย่างเกิดมาจากการปฏิบัติของเรา อาจจะในทางลบหรือในทางดีก็ตามแต่มันล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของมนุษย์ทั้งสิ้น นี่พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลานะครับ มันยังมีอีกเยอะแยะนะขอนำเสนอสองหะดีษแบบสั้นๆว่าเวลาที่เราสละเวลาที่เรายอมแต่นั้นไม่ใช่ความพ่ายแพ้ไม่ใช่การสูญเสียแต่มันคือการได้กำไรนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์สัญญาเอาไว้และอิสลามสอนเราเอาไว้เราถึงเห็นว่านบีสามารถจะสละได้เพราะนั่นนบีมั่นใจว่านั่นคือการได้ซอฮาบะห์สามารถสละได้เพราะพวกเขามั่นใจจากนบีที่ซึมซับพวกสอนพวกเขาว่านั่นคือการได้ไม่ใช่การขาดทุนและการสูญเสียแต่อย่างใดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวในหะดีษหนึ่งนะครับซึ่งบันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูดเอาส่วนเดียวของหะดีษเพราะทั้งหมดนี่มันจะยาวนบีบอกว่าอานะซะอีมุน บิบัยตินฟีรบดิลญันนะห์ลิมันตะรกัลมิเราะวะอินกานะมุฮิกกะ ท่านนบีบอกว่าไง ฉันรับรองเลย สำหรับคนคนนี้ได้บ้านหลังหนึ่งที่ขอบของสวรรค์ คือถ้าหากทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยได้สวรรค์แน่นอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครอ่ะ ลิมันตอรกัลมิเราะยอมทิ้งการโต้เถียง ยอมละทิ้งการเถียงกับคนอื่นวะอิงกานะมุฮิกอนแม้ว่าเขานั้นจะเป็นผู้ที่ถูกต้องก็ตามแต่ คือการนำเสนอความจริงในอย่างหนึ่งแต่พอเลยไปเนี่ยเถียงกันตอนนี้มันจะแตกต่างกับก่อนหน้าการนำเสนอความจริงเพื่อหลักเพื่อการปฏิบัติเพื่อรู้นั่นแต่อย่างหนึ่งแต่การเถียงเพื่อเอาชนะอันนี้ไม่ใช่ เถียงเพื่อให้ชนะอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ศาสนา อันนี้คือความแตกต่างมันอยู่ที่เจตนาตรงนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยนำเสนอความจริงพออีกฝ่ายเขาเถียงมาปุ๊บเนี่ยนะฝ่ายที่ถูกฝ่ายที่เป็นคนที่ว่านำเสนอความจริงไปเนี่ย ยอมไม่เถียงด้วยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนอย่างนี้อัลลอฮ์รับรองสวรรค์ที่ขอบของสวรรค์เลยทีเดียวบ้านหลังหนึ่งในสวรรค์ ง่าย นั่นคือสิ่งที่จะได้ในอาคิเราะห์ในดุนยาเนี่ยความพอใจได้แก่เขาอย่างแน่นอนเนี่ย การยอมเนี่ย คือแพ้หรือชนะในความเป็นจริงเหมือนกับยอมแล้วแพ้แต่เขาเป็นผู้ที่ชนะในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้สั้นๆไม่อธิบายเยอะอีกอายะหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาดำรัสบอกว่าวะมาอันฟักตุมมินชัยอินฟะฮุวะยุคลิฟุวะฮุวะค็อยรุรรอซิกีน อะไรก็ตามแต่อันนี้อัลกุรอาน อะไรก็ตามแต่ที่พวกเจ้านั้นได้ใช้จ่ายไปเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยมันต้องมีวงเล็บด้วย อะไรก็ตามแต่ที่เจ้าใช้จ่ายไปเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาคาดหวังผลบุญ ฟะฮุวะยุคลิฟูฮูอัลลอฮ์จะทดแทนให้ทุกอย่างที่เราเสียไป ในเรื่องศาสนาเนี่ยใกล้ๆเนี่ยการเชือดกุรบานเราต้องใช้เงินแลกมา สี่พัน เหมือนกับเสียแต่จริงๆแล้วเนี่ยอัลลอฮ์สัญญาในกุรอานของพระองค์ว่าพระองค์จะทดแทนให้และการทดแทนของอัลลอฮ์ตะอาลาในที่หนึ่งเนี่ยนะสิบเท่าเป็นอย่างต่ำจนกระทั่งถึงเจ็ดร้อยเท่าสิบเท่านี่คือต่ำสุดแล้วที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้ในโลกดุนยานี้ในการทดแทนเสียไปเพื่อที่รักของอัลลอฮ์ตะอาลาดูสิคนที่ว่าไปทำฮัจญ์จนแม่ เคยเห็นคนที่ไปทำฮัจญ์ที่จนไหมกลับมาแล้วก็ไม่มีอะไรกินน่ะไปหามาสักคนหนึ่งไม่มี เพราะสัญญาของอัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮ์จะทดแทนให้ไม่ใช่ริบไป และอัลลอฮ์ถึงกำชับในช่วงท้ายบอกว่าฮุวะค็อยรุรรอซิกีนอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ประทานปัจจัยยังชีพที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหาริสกีหาจากอัลลอฮ์หาโดยวิธีการที่อัลลอฮ์บอกนั่นก็คือจ่ายแล้วมันจะได้กำไรตามมา จ่ายก่อนแล้วถึงจะได้กำไรตามมาแต่วงเล็บจ่ายในหนทางของอัลลอฮ์ พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ตะอาลามันมีเยอะครับแต่ว่าเวลามันจะยาวเกินไปทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่สามารถเข้าถึงหัวใจของเราได้เลยถ้าเรายังสงสัยในสิ่งที่อัลลอฮ์และนบีบอก ถ้ายังสงสัยนะมันยังลังเลอยู่เอ๊ะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่กล้าหรอก มุสลิมไอ้อัลลอฮ์ถึงบอกมุมินนะคนอีหม่านแท้เนี่ยพอได้รับฟังนะครับมั่นใจความมั่นใจมา เหมือนกับมั่นใจเต็มที่ลงทุนตรงนี้เนี่ยได้แน่นอน ก็เช่นเดียวกันในเมื่อปฏิบัติตามแบบที่อัลลอฮ์บอกแบบที่นบีบอกคำสิ่งแต่สิ่งที่จะตามมาคือกำไรได้อย่างแน่นอนทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ขอเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตาฟีกให้ตัวผมก่อนอันดับแรกแล้วก็พี่น้องในการที่จะเข้าใจสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กำชับเราสิ่งที่นบีต้องการจากเราสิ่งที่ศาสนานั้นได้สอนเราและให้เป็นคนหนึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาพอใจเป็นชาวสวรรค์ของพระองค์อะกูลุกอลีฮาซา วะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس التقوى فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات
آمين.
والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقيموا الصلاة رحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر.